สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ ช่องหวยลาวทุกท่านกันเลยนะครับ ก็ในชุดโค้งสุดท้ายบนล่างในงวดที่แล้วก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้จับตัวเด่นให้นะครับเนาะปกตินี่ ก็จับตัวเด่นอยู่นะครับ ในงวดนี้ไม่ได้จับให้เนาะให้ไปเด่น4นะครับ เด่น4แล้วก็ในเด่น5นะครับ เด่น4เด่น5นะครับ ก็ไม่ได้จับตัวเด่นให้ไปก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเนาะเสียดายเนาะ3ตัวนะครับนิดเดียวเองนะครับ0มาถูกหลักแล้วนะครับอ่ะนะครับโค้งสุดท้ายก็เดี๋ยวรอติดตามกันในคลิปถัดๆไปนะครับ ก็หวังว่าในงวดนี้นะครับจะเฮงจะปังกันอีกเนาะในเลขเด่นใครนำไปรูดไปวิ่ง4นี่ก็โชคดีกันไปนะครับเนาะอ่ะนะครับ ก็สำหรับในสูตรคำนวณนั่นแหละนะครับเนาะรู้สึกว่าจะ แปลงมาแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ส่วนในตำราฝันเดี๋ยวก็คงต้องเปลี่ยนแปลงสูตรแล้วนะครับ เพราะว่า แบบเดิมมันหลุดไป2งวดแล้วนะครับ เอาแบบใหม่นะครับ แบบใหม่นี่เข้ามา4งวดติดแล้วนะครับสำหรับในตำราฝันก็ลองมาดูในสูตรนี้ว่าจะชนกันกับในเลขตำราฝันไหมนะครับ ก็ลองนำไปดูเป็นแนวทางนะครับเนาะนะครับในงวดที่แล้ว ผมก็ไม่มาดูตรงนี้เนาะนะครับเนาะบางท่านก็นำมาเปรียบเทียบกันนั่นแหละนะครับ ผมให้ไปเด่น4เด่น5เนี่ยนะครับ ในสูตรนี้งวดที่แล้วเข้านะครับ บางท่านก็ตามในสูตรนี้อีกนะครับเนาะอ่ะนะครับ ก็มาดูกันนะว่าสูตรนี้จะเป็นยังไงนะครับเนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆกันอีกสำหรับในสูตรนี้ สูตรนี้ก็คือเราจะนำนะครับในงวดก่อนหน้าเนาะอย่างเช่นในงวดที่แล้วเนี่ยหาในวันที่27เนี่ยเราก็ต้องนำในงวดนะครับที่แล้วเนาะก็25เนาะนะครับ ก็นำมาคำนวณนะครับ ซึ่ง เนี่ย004416เนาะก็คือเราจะนำนะครับ1นะครับมาบวกกับหลักพัน2มาบวกกับหลักร้อย3มาบวกกับหลัก10แล้วก็4มาบวกกับหลักหน่วย สูตร1 2 3 4นะครับง่ายๆเลยเนาะบวกกันนะครับ1บวกกับ4ก็ได้5เนาะ4บวกกับ2ก็ได้เป็น6 1บวกกับ3ก็จะเป็น4นะครับ6บวกกับ4ก็จะได้0นั่นแหละเราจะเอาในตำแหน่งในหลักพันแล้วก็หลัก10เนี่ยมาเป็นในตัวเด่น5กับ4แบบเนี้ย ตัวที่จะมาจับนะครับก็คือเราก็จะนะครับในเราจะเพิ่มแต้มในตรงนี้เนี่ย ในตรงหลักหน่วยนี่ก็จะเป็น0 1 2นั่นแหละ นะครับเนาะ0 1 2ก็ลองนำไปดูนะครับเป็นแนวทางเนาะนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับ ก็จะตามนี้แหละนะครับแล้วก็เพิ่มแต้มจากตรงนี้เนาะในหลัก10เนี่ยหลัก4เป็น5นี่ก็ได้5มาจากนี้0 1 2ก็จะเป็น0 1 2ตรงนี้อ่ะเราก็มาดูในงวดล่าสุดกันเลยนะครับเนาะก็ตำราฝัน ไม่มาเลยนะครับเนาะไม่มีเลยโอ้เนาะอ่ะนะครับก็ว่ากันใหม่นะครับเนาะก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็จะเป็นในงวดของวันที่29เนาะ29 เมษายนนะครับก็ผลในงวดที่แล้วก็เป็น 10 7045เด้อ เหมือนเดิมเลยนะครับก็คือนำ1มาบวกกับหลักพัน2มาบวกกับหลักร้อย3มาบวกกับหลัก10 4มาบวกกับหลักหน่วย7บวกกับ1ก็จะเป็น8 0บวกกับ2ก็จะได้2นะครับ4บวกกับ3ก็จะได้7 5บวกกับ4ก็จะได้9นะครับก็จะได้นะครับใน8 2 7 9เราก็จะนำใน2ตัวเด่นนะครับ2ตัวเด่นจากตรงไหนใน ตรงในหลัก พันเนาะแล้วก็หลัก10นะครับก็จะเป็น8แล้วก็7เหมือนเดิมครับ4คู่8คู่ตัวกำลังพอดีนะครับเนาะ8คู่ ตัวที่มาจับ เราจะเอาหลักหน่วยเพิ่มแต้มก็เป็น9 0 1เนาะก็จะเป็น8 9 7 9 8 0 7 0 8 1 7 1แล้วก็จะเป็นในที่ในนะเพิ่มไปตรงหลัก10ด้วยเนาะจาก7ก็จะเป็น8 7ก็จะเป็น8มันก็จะเป็น88เนาะ แล้วก็78นี่แหละนะครับ ก็มาบน2งวดติดแล้วเนาะครั้งก่อนก็มา16นะครับแล้วก็มา45ก็มาบน ก็หวังว่าวันนี้จะมาบนอีกเหมือนเดิมเนาะสำหรับในสูตร ก็ลองนำไปจับกันดูนะครับสำหรับในงวดที่จะถึงนี้แล้วก็ในตำราฝันนี่จับแบบนี้เข้ามา4งวดติดแล้วนะครับ จับในตัวไหนนะครับก็คือจะนำในนะครับ จะนำใน2ตัวนะครับ2ตัวล่างเนาะนะครับ ก็คือนำหลักพันแล้วก็หลักร้อยนะครับก็อย่างเช่น หาในวันที่27เนาะก็เอางวดก่อนนะครับก็เป็น00 4416นี่แหละ ก็คือจะนำตรงนี้แหละนะครับหลักพันแล้วก็ในหลักร้อยมาดูในเลขตำราฝัน นี่แหละก็ตั้งให้เป็นแถวกลางเหมือนเดิม นะครับ ก็ผลในงวดถัดมานี่ออก45นี่4445นี่ซึ่งจับแบบนี้เข้ามา4งวดติดแล้วนะครับแถมยังเป็นตรงๆด้วยนะครับไม่ต้องกลับนะครับแล้วก็ในงวดล่าสุดเนี่ยเนาะงวดที่แล้วนี่45ตรงนี้ นะครับ ก็ในงวดล่าสุด ก็ต้องนำ ผลในงวดที่แล้วนะครับ1045ก็ดูในหลักพันแล้วก็หลักร้อยเนาะ70 70อยู่ตรงไหน70อยู่ตรงนี้ข้างล่าง เป็นปลาใหญ่ครับปลาใหญ่ นี่เลยครับ นะครับเห็นปลาใหญ่แล้วก็นึกถึงหวยไทยเนาะนะครับรอปกสลากที่เป็นนะครับเกี่ยวกับรูปสัตว์เนาะนะครับปกไทยนี่หวยไทยนี่เดี๋ยวรอดูนะครับ ก็ ในแถวเดียวกันก็จะมี2 2 8 6 8 2 9 6 9 3 0แล้วก็70นะครับแถวบนก็จะเป็นในที่2 5 6 5 2 6 6 6 2 7 6 7แถวล่างเนาะก็จะเป็นในที่ใน3 1 7 1 3 2 7 2เนาะแล้วก็3 3 7 3นะครับ นี่แหละนะครับเนาะ ชุดนี้นี่แหละมาตรงๆนะครับจะบนจะล่างนี่ยังไงก็นำไปพิจารณากันนะครับรู้สึกว่า มีชนกันนะครับมีชนกันอยู่2คู่นะครับสำหรับในเลขตำราแล้วก็จะเป็นในสูตรคำนวณนะครับ นี่ ชนกันใน2คู่นี้70แล้วก็71นะครับ พอมันชนกันแบบนี้มาดูว่าจะมาไหมนะครับ นี่แหละถ้าจับในงวดที่แล้วนะครับ ถ้าจับแบบนี้ในงวดที่แล้ว ก็44เนาะ44อยู่ใกล้44ก็เป็นใน45ถ้าจับชนกัน ในงวดที่แล้วก็คือ ชนกันในสูตรเนี้ยก็คือมันจะมานะครับถ้าจับมาชนกันเนาะ45ทีนี้ก็45นะครับ ก็จะมีชนกันในที่ใน40นะครับ41 42นะครับ45เนาะ นะครับ ลองเอาตัวที่มันชนตรงๆเนาะนะครับตัวกลับก็ไม่ต้องเอานะครับ0550นี่นะ ก็ในงวดที่แล้ว16เนาะ ลองดูนะครับว่ามันจะชนกันแบบไหน03 03งวด ถัดมาออก16 16แล้วก็44อันนี้ไม่ชนเนาะ อันนี้ไม่ชนนะครับ อันนี้ก็ เลขไป1กับ5หมดเลยเนาะเนี่ยตรงนี้แต่มา44ก็ไม่ชนนะครับแต่งวดที่แล้วชนกันนะครับ ก็ เดี๋ยวดูก่อนนะครับมันชนกัน03 5ไหมในตำแหน่งโอเคนะครับเพราะว่าในงวดเนี้ยมันไม่ได้ชนกันในที่ในนะครับ มันไม่มีเลขชนกันก็คือมันจะ ไม่มานะครับถ้ามันชนกันก็คือมันจะมานะครับก็เอาเป็นว่านี่แหละนะครับเนาะไม่ต้องคิดอย่างไรนะครับ ซื้อไปโลดนะครับ7170ตรงๆนะครับ แถมยังเป็นบนด้วยเนาะนะครับมันจะออกมาตัวเดิมไหม ไม่แน่นะครับขนาด งวดไหนงวดก่อนๆนะครับเนาะที่ออก69ล่างนะครับยังมาออก69บนยังมาออก69ล่างเลยนะครับ70มาออก70คือเก่านี่ก็ไม่แน่นะครับอาจจะเป็น71นะครับอาจจะเป็น79ซื้อขึ้นซื้อลงนำเด้อนะครับเนาะ ก็ลองนำไปพิจารณากันดูยังไงก็ขอให้โชคดีเหมือนในงวดที่แล้วสำหรับในชุดนี้นะครับ8คู่เท่านั้น ซื้อไปตรงๆไปเลยไม่ต้องกลับนะครับถ้าท่านไหนทุนน้อยถ้าท่านไหนทุนเยอะก็นำไปกลับกันด้วยนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ล่วงหน้านะครับว่าเลขมันจะออกตัวไหนเอาไปดูเป็นแนวทางผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับในชุดโค้งสุดท้ายบนล่างหวยลาวพัฒนาก็ดูกันติดตามกันในคลิปถัดไปเนาะนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนก็ขอให้นะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมพรปรารถนาทุกๆประการนะครับอยากได้เงินหมื่นก็ขอให้ได้เงินหมื่นอยากได้เงินแสนเงินล้านก็ขอให้ได้เงินแสนเงินล้านนะครับเด้อนะครับแล้วพบ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ